ส่วนในวันนี้นะคะจะเป็นวันแรกที่ทางกทมเปิดให้ประชาชนสามารถไปลอยกระทงในพื้นที่ใหม่ได้นั่นก็คือที่คลองโอ่งอ่างค่ะหลังจากที่มีการปรับสภาพภูมิทัศน์และสภาพน้ำภายในคลองซึ่งจะสามารถเข้าไปในพื้นที่ใต้ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เปิดงานรวมน้ำใจคืนน้ำใสให้คลองโอ่งอ่างที่บริเวณสะพานภานุพันธ์หรือสะพานเหล็กเดิมค่ะหลังจากที่ได้มีการรื้อถอนร้านค้าและปรับสภาพภูมิทัศน์และนำน้ำชีวภาพเทลงคลองเพื่อปรับให้น้ำสะอาดค่ะโดยในวันนี้ก็จะเปิดให้ประชาชนลอยกระทงในคลองโอ่งอ่างหลังจากที่ปรับปรุงสภาพน้ำในคลองให้เชื่อมต่อกับคลองบางลำพูใช้ระบายน้ำในพื้นที่ชั้นในออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้ามาลอยกระทงได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะทั้งนี้ทางกทมใช้ระยะเวลา สามสิบสาม วันในการรื้อถอนและปรับปรุงพื้นที่โดยเตรียมพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพที่จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะหลายคนก็ไปถ่ายภาพมุมสูงมานะคะแล้วก็นำมาโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์บอกว่าเป็นนิวลุคของคลองโอ่งอ่างหลายคนบอกว่าพอพูดถึงคลองโอ่งอ่างตลาดสะพานเหล็กเนี่ยไม่เคยเห็นน้ำเลย
ครับ อืม ครับ ฮะ
นะคะพอมีการเข้าไปจัดระเบียบหลายคนก็เริ่มเห็นด้วยกับมาตรการของรัฐบาลในการจัดระเบียบพื้นที่ที่มีการรุกล้ำพื้นที่สาธารณะอย่างเช่นคลองโอ่งอ่าง
ครับเป็นคลองโอ่งอ่างโฉมใหม่นะครับที่จะมีการเปิดให้กับประชาชนไปลอยกระทงในวันนี้ด้วยนะฮะ
นะคะ ค่ะ